เก่งเก่งเอาน้ำใส่เอง ได้ย้อนแท้ได้ไหม
แม่นเบิดแม่นเบิดนี่น้ำถังน้ำซ้ำนี่แม่นเบิดมันก็ผู้เดียว้เด้
โอ เก่งเก่ง ตรงน้ำใส่เองพูดน่ะ อยู่พี่ก็เต็ม
ที่ทั้งที่ก็เต็มเบิด
พูดน่ะมันตรงน้ำให้แม่ใหญ่โอ้ยมึงดู พูดน่ะ ฝีมือ ฝีมือเติบเยอะ อ่ายิ้มสวยเก่งๆอ่ะเออ สุดยอด ทันเต็มแล้วใส่อันนี้ได้ละเอาเต็มแล้วตัวนี้แม่
เต็มเบิดแล้วยังวะ
โอ้
พี่ยังถังข้างนอกขายข้างนอก
เต็มเบิดแล้วนั่นท่านได้เต็มท่านได้เต็มเอาใส่พุ่นก้อนใส่พุ่นก้อนเออ
เอาใส่มาเต็มแล้วก่อน
ใส่มันเต็มก่อน
เอาเต็มซะก่อนยังออกมาใส่ข้างนอก
เดี๋ยวย่างทั้งนอกอีกองค์หนึ่ง ลูกไผว่าคือเก่งแถว่า ลูกไผคือเก่งแท้ ฮะ เอาเก่าดัก ลูกไผลูกอีอูตาเปียกบ่แม่นบ่ <laughs> มีการฮือ ฮะแม่นอยู่บ่อูตาเปียกบ่
แม่ไอ้ตาเต็มตาผู้ใดเนาะมาอยู่ที่ไหนที่เต็มคักแต่น้านี่อ่ะบ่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 กูบ่บ่ผมน่ะ
ใกล้เต็มไปนั่นใกล้เต็มไป เอาเอาบ่ถือเองบ่ถือเอง เออ เก่งเก่งเก่ง เต็มแล้วไปใส่องค์ทั้งนอกด้วยล่ะ อืมได้ย้อนเว้ย ได้ย้อนเว้ยไปแต่ซื้อขนมให้กินอยู่
ไปวัดเมื่อเช้านี่ได้เงินสี่สิบบาท ไปเอาเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เต็มแล้วเต็มแล้วอีหลาก็ถือสายออกไปข้างนอก
มันจะไปเป็นเงินอยู่ ยังไงเสียสองร้อย
เออ อ่ะเต็มไปเต็มไป เต็มไปเอาไปใส่ข้างนอกบ้านนี่ พุ่นใส่น้ำอาจารย์พุ่นไปถือออกมาถือสายยางออกมา ถือออกมา
คุณมาแซงคุณเด้อทั้งพี่ทั้งพี่เดี๋ยว
ใส่แองข้างนอกพุ่นแม่แองข้างนอกพุ่นแม่พุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือใจดู
พุ่น
พี่พี่ออกมาพี่พุ่นพุ่นเอ็งล่างถ้วยเอ็งล่างถ้วย ไปเอ็งล่างถ้วย
ใส่แองล้างถ้วยพุ่นใส่แองก่อนลูกละใส่แองก่อน
เอาไปเอ็งไปเอ็งแหมไปเอ็งไงเออนั่นละเอ็งนั่นละ
เอ อนั่นละแอง แต่ว่าแองล้างถ้วยเนาะอันนั้นแองล้างถ้วยถูกต้องเลยเด้นั่น โอ้ แม่ใหญ่เว้าผิดข้าวหอมเฮ็ดถือกอยู่ ขันเต็มแล้วเอิ้นเด้อ ได้ยินบ่ ขันเต็มแล้วเอิ้นเด้อ หันมาดูหันหน้ามาดูยิ้ม